สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ค่ายมวยนะครับ ซึ่งเป็นค่ายมวยลานนานะครับ เป็นค่ายมวยค่ายหนึ่งนะครับ ที่อยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ นวัตกรรมนะครับ เทคโนโลยีนะครับที่ช่วยทุ่นแรงนะครับ ว่าในค่ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมนะครับได้มี นักมวยรับเชิญนะครับ ซึ่งมาพูดคุยกับผมก็คือนักมวยชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีครับผมตั๊กแตนทองโจยนะใหญ่ครับ
ตั๊กแตนทองช.ชนะชัยนะครับ วันนี้ครับผมก็ได้รับเกียรติจากน้องนะครับ ซึ่งจะมา แนะนำไอ้ส่วนต่างๆ ภายในค่ายวันนี้ไปดูครับว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลย น้องมาไปเลย ไปเลย ครับอันนี้เราก็อยู่ในค่ายแล้วนะครับแต่พี่อยากรู้ว่าตรงนี้เป็นโซนอะไรครับ
นี่นะครับสถานที่ถ่ายรูปครับเวลามวยต่อยชนะครับ
อ๋อเป็นจุดเช็คอินนะครับ น้องก็บอกว่าเป็นที่ถ่ายรูปใช่ไหมเจ้าตั๊กแตนทองโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับมีอะไรอีกบ้างในนี้
ครับ
ตายแล้ว
ตอนนี้นะครับผมเห็นจุดไอไลท์แล้วนะครับ ตรงนี้
Wow.
ซึ่งดูนะครับดูก่อนนะครับ นี่ซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ มนุษย์เราสร้างขึ้นมานะครับโอ้โหท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์เยอะแยะเลย แต่ว่าผมอยาก
อยากรู้ตรงนี้นะครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
ที่ปั้นครับออกกล้ามขาครับ
อ๋อปั่นไว้ข้ามขานะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีด้วยนะครับตัวนี้นะครับ
วันนี้เป็นลู่วิ่งครับเวลาฝนตกครับ
ฝนตกก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ
ครับ
เป็นเทคโนโลยี ซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมด้วยนะครับ ตัวละเท่าไหร่
ละ 200,000ครับ
200,000 200,000นะครับพวกนี้200,000หมดเลยเดี๋ยวมาตรงนี้ตรงนี้คือช่วย ด้านอะไรครับตรงนี้
ด้านข้ามตรงนี้ครับ
อ๋อเป็นกล้ามนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็ใช้ฟิตเนส
อันนี้ใช้ฟิตเนสข้ามขากับหน้าท้องครับ
หน้าท้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็น
เป็นที่แขนครับ
แขนนะครับส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้คืออะไรนี่ไม่รู้เลยว่า แต่ละชนิดอะไร
ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ครับนี่แอคกาดครับ
หน้ากากเหรอ อ๋อเอ็กการ์ดโอ้ยเป็นศัพท์ใหม่ที่ผมไม่รู้เลยนะไอตัวนี้ก็เรียกว่า
นวมครับ
นวม มีอะไรอีก
นี่ก็เป้าล่อครับ
เป้าที่ไว้พายใส่หนังสือไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็กัน
กันหน้าแข้งครับ
หน้าแข้งโอเคเป็นเชือกนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วย ด้านขาด้านแขนนะครับ โอเคก็ต้องขอบคุณน้องตั๊กแตนทองนะครับ ซึ่งเป็นนักมวยประจำค่ายอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีนักมวยดังๆที่ขึ้นไปชกช่อง 7 ช่อง 5 ช่องทรูช่อง 3 ก็หลายคนเลยนะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็เป็นค่ายหนึ่งนะครับ ที่ยอดเยี่ยมได้นะครับ ของจังหวัดพัทลุงนะครับ และนักมวยที่นี่กี่คนครับ
20 กว่าคนครับ
20 กว่าคนนะครับ แล้วก็มีโค้ชมีเทรนเนอร์อะไรที่ เยอะแล้วก็มาตรฐานนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณน้อง ตั๊กแตนทองมากๆครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่มีจุดหมาย
ได้ฟังเรื่องราว